ครับ
หนึ่งร้อยปีที่แล้วอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เลยครับ
แสดงว่าหนึ่งปีที่แล้วหนึ่งร้อยปีที่แล้วพี่ไม่มีนะ
ไม่มีครับ อา ใช่ ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลยนะเอาให้ดีนะ
ครับ
ไม่มีอ่ะเขาถามแล้วพี่เกิดมาได้ไงมาอยู่บนนี้ได้ไงไม่รู้ร้อยปีที่แล้วยังไม่รู้อยู่ที่ไหนแล้วมาอยู่บนโลกนี้ได้ไง
ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาจากพ่อแม่ไง
อ๋อ รู้ รู้ เกิดพ่อแม่
เกิดมาจากพ่ออ้าวฟังนะสิแล้วพ่อแม่เราร้อยปีที่แล้วอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฟังให้ดีนะสมมติมีคนอยู่ร้อยคนบนโลกนี้พี่เป็นคนที่ร้อย คนที่ร้อยมาจากคนที่เท่าไหร่เกิดมาจากคนที่เท่าไหร่
คนที่ก่อน ร้อย ไง
ก่อนร้อยก็เก้าเก้าไง
ใช่ ใช่ครับ
เก้าเก้าเกิดมาจากคนที่
แปดแปด เอ๊ย เก้าแปดไล่ไปเรื่อยๆครับ
ไล่ไปไปเจอคนที่เท่าไหร่
คนสุดท้ายเลยครับ
ท้ายคนที่เท่าไหร่
คนที่ หนึ่ง ครับ
แกแต่พระเจ้าสร้างไงมันเกิดเองเกิดมนุษย์เกิดเองได้อยู่ดีแป้งแวบมาเป็นมนุษย์เลยถูกไหม
ก็นั่นน่ะสิ
เออเข้าใจไงผมต้องถามว่าร้อย
อ๋อ พระเจ้าสร้างขึ้นมาเป็นคนแรก
ก็ผมต้องถามว่าร้อยปีที่แล้วอยู่ไหนผมไม่รู้แล้วเกิดมาได้ไงมาอยู่บนโลกนี้ได้ไงอ่ะ
พ่อแม่
เอาพ่อแม่เกิดจากพ่อแม่
พ่อแม่ พ่อแม่เกิดมาจากไหนอะเออ
ก็ผมก็เลยยกตัวอย่างร้อยคนง่ายดิ พี่เป็นคนที่ร้อย
ครับ
เกิดมาจากคนที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้ามาจากคนที่เก้าสิบแปด
ครับ
ไล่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 ไปไปไปสุดที่คนที่
ที่ หนึ่ง
หนึ่งคนที่หนึ่ง
คนที่ หนึ่ง มาจากไหนอะ
เกิดเอง ถูกไหม
เกิดเอง ใช่
เกิดเองเหรอไม่เกิดเองเหรออยู่ที่เกิดไปเองเลยเหรอ
<chuckles> ไม่รู้ครับ
คำถามก็สิ่งที่ไม่มีมาก่อนเป็นไปได้ไงมันจะมันจะให้ตัวเองเกิดเอง
ใช่
ที่ไม่มีมาก่อนเป็นไปได้ไหมอยู่ดีแวบเกิดมาเอง รถคันนี้อยู่ดีแวบมาเกิดมาแวบมาเป็นรถยนต์เองเลยเป็นไปได้ไหม
อา ครับ
คนเนี่ยมีหูมีตามีเซลล์มีทุกอย่างร่างกายอยู่ดีๆโผล่มาจากดินเหรอ ถูกไหมแค่นี้ไงมันต้องมีผู้สร้าง มันต้องมีผู้สร้าง ผมจะบอกไงว่าพี่กลับบ้านไปเนี่ยสมมตินะกลับไปบ้าน <coughs> เปิดประตูบ้านไปไปเจอผัดกะเพราตั้งอยู่บนโต๊ะบอกว่าผัดกะเพรามาเอง
เออ
จะบอกงั้นไหม
ไม่ ไม่ครับ
จะจะพูดว่าไงอะไรนะ
ใครเอามาไว้
ใครเอามาแสดงว่าต้องมีผู้เอามาเกิดเองไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไก่ใบกะเพราซอสน้ำปลาตกลงนี่ลอยมาเองหมดเลย
ไม่ใช่ครับ
นี่ผัดกะเพราเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยนะแค่อุปกรณ์ทำการปรุงมีไม่กี่อย่างนะ
อา
เรายังไม่เชื่อแล้วมันเกิดเอง
ใช่ครับ
แล้วตกลงร่างกายมนุษย์จะเป็นยังไงไอ้คนแรกอ่ะอยู่ดีเป็นเกิดมาเองได้เหรอ
ครับ
ของที่ซับซ้อนมากกว่ามันยิ่งมันยิ่งยิ่งจะต้องอะไร เกิดเองไม่ได้
ครับ
เราบอกว่าผัดกะเพราเนี่ยยังเกิดเองไม่ได้นะเปิดไปบ้านเปิดประตูบ้านไปผัดกะเพราอยู่บนโต๊ะเลยเราบอกมันต้องมีใครเอามาวางไว้แหละ
ใช่ครับ
คำถามคือผัดกะเพราเนี่ยมีอุปกรณ์มีมีส่วนประกอบแค่ห้าอย่างนะ
ครับ
ประมาณห้าอย่างมนุษย์เนี่ยมีส่วนประกอบกี่อย่างในร่างกาย
โอ้ เยอะแยะ
เป็นไม่ไม่ไม่รู้กี่พันอ่ะ
ครับ
ถามคือห้าอย่างเราบอกเกิดเองไม่ได้แต่พันอย่างเป็นไง
มันจะเกิดเองได้เหรอ? <chuckles>
มันจะเกิดเองได้ยังไงถูกป่ะก็นี่ไงอิสลามสอนให้ใช้ปัญญาของแท้ของแท้เลยว่าเชื่อว่ามีผู้สร้างไม่ต้องออกไปไกลเอาตัวมนุษย์เองเลย
เออ ครับ
เนี่ยผมต้องบอกว่าร้อยปีที่แล้วอยู่ที่ไหนไงก็พ่อแม่เราเรียกร้อยปีที่แล้วแสดงว่าฟังให้ดีแสดงว่าไม่มีมาก่อนฟังให้ดีนะไม่มีมาก่อนสิ่งที่ไม่มีมาก่อนมันจะ เกิดเองไม่ได้มันจะต้องมีผู้ที่ผู้ที่สร้างมันให้มันเกิดขึ้นมาเพราะมันไม่มีมาก่อนมันคำว่าไม่มีคือแล้วมันจะไปสร้างตัวเองเนี่ยมันไม่มีไง
ครับ
เนี่ยเรื่องพระเจ้าแค่นี้ ไม่ได้ยาก